เออไม่ร้องเลย
ไอ้คาเมมี่ ไอ้อายคนนะคนเยอะ
I climb I climb mountain เร็ว
เยอะ And sweet baby oh นี่เดี๋ยวมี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 วงดนตรีด้วยเดี๋ยวฉันบอกพี่เขาให้
ดนตรีเออ
พี่ครับเล่น You Are the Reason ให้หน่อยครับ
เออขอ You Are the Reason นะขอข้างๆได้ไหมฮะขอข้างๆบอกเขาพี่ครับขอข้างๆ
เฮ้ยพี่ ไม่ไม่ไม่อยากฟังเพลงนั้นนะครับ
อุ้ย
พอดีว่าไม่ค่อยถูกถูกใจกับเจ้าของเพลงเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยถูกใจเหรอฮะแหมแต่ว่าได้ข่าวว่าเมื่อวานเนี่ยก็คุยกันทั้งวันนะฮะ
คุยสิครับเพราะว่าเมื่อวานผมต้องส่งเพลงของผมนะครับเพื่อให้เพื่อนหลุยนะครับให้กำลังใจผมก่อนที่จะลงนะฮะ
อ๋อใช่คุณไม่น่าอายใครนะนี่คุณปอนนราวิทย์เขากล่าวมึงไม่น่าอายใครนะ
อะไรนะ
คุณปอนนราวิทย์เขาบอกไม่น่าอายใครนะ
ผม คุณคนมันมองผมเลยอ่ะ
ผม ผมชวนคุณปอนนราวิทย์มาพูดคุยกันดีกว่า ทำยังไงอ่ะ
ได้ ชวนคุณปอนมา
เธอ เธอต้องอินไว้หรอ เธอกดชื่อพีพีนาราวิทย์แต่มันขึ้นให้ฉันบล็อกมันอ่ะ
เธอเธอไม่เธอไม่ได้บล็อกเธอไม่ได้บล็อกอยู่แล้วเหรอ
ยังไง ฉันไม่ได้บล็อกเกือบบล็อกแต่ว่า
เธอไม่ได้ อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาหลังๆตัวแรงกับภูวินไปไง
เออไปแล้วนะไปกินหาอะไรกินก่อน
อ่ะเธอไปหาอะไรกินนะแล้วครั้งหน้ามาร้องเพลงกันนะ
ฉันจะไปลองที่เดอะโมโมเดิร์นสตูดิโอมิวสิก
อ่ะเดี๋ยว Modern Music Studio ก่อนพูดได้ชื่อถูก Modern ก่อนหนู ได้คุณบอมมันหลังนะคุณจะต้องมาร้องเพลงให้คุณภูวินนะ
บอกเลยว่าที่นี่ดีจริงๆครับผมเรียนมา เรียนหนึ่งชั่วเรียนสองเรียนสองชั่วโมงนะครับ
ครับ
คือเรียนคือกะจะเรียนพูดสองชั่วโมงนะฮะ คุณครูเขาสอนร้องเพลงไปชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เขาก็ร้องเองอีกสี่สิบนาทีนะครับ
คุณไม่เล่าให้จบว่าคุณถือไมค์แล้วคุณก็ไม่วางไปชั่วโมงครึ่งเหมือนกันคุณปอนเอ้ยคุณนูเอ้ยโอคุณอย่ามานะฮะ
คุณคุณถือไมค์พูด
เฮ้ยคุณอมเพียงอมเพียงเขาคุณอมเพียงเขา request มาคุณอมเพียงเขา request มา
หรอ
คุณอมเพียง
คุณโดมเพียงเหรอ
อันเนี้ย
ว้า
ฉันฉันรับ request อ้าวโห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมเพียง
อุ้ย
อุ้ยมันยังไงอ่ะ
อุ้ยเขา ไปไปไปดีกว่าเดี๋ยวโดนด่าไปดีกว่า
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่าพูดพูดกันพูดกันดีๆแล้วพูดกันดีๆ
เดี๋ยวเพิ่ง พูดกันดีๆพูดกันดีๆ
คิดถึงอะครับเห็นไลฟ์แล้วก็เลยคิดถึง
คุณ ใช่ไหมฮะพวกเรานี่ต่างก็เป็นคนที่เคยมีบุญได้ขึ้นรถของคุณโอเบียงเขาแล้วนะคุณนีโอคุณรู้หรือเปล่า
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดเรื่องรถได้ไหม
เป็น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 
เรามีอะไรให้คุยกันตั้งเยอะตั้งแยะนะคุณครู
เราแบบน้องเราเท่
เป็นเป็นบุญเป็นบุญสูตร
เราต้องกดน้องเรา
เป็นบุญสูตรของพวก
ไม่
คุณคุณ
เรา
ไม่มีอะไรให้พูดแล้ว มันเข้าไปอยู่อู่ไปแกะแก้สีใหม่สองเดือนไอ้สองสองอาทิตย์ละ หลังจากวันนั้นแหละ
จริงปะ
จริง
วิ
ไม่ช่างมันเถอะ ปล่อยไปก่อน
คุณปล่อยไปก่อนนะเราเราด่าเขาไม่ได้ใช่ไหม
ปล่อยไปก่อน
คุณนีโอคุณ
ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน
ดีใจอะไรขนาดนั้น
อะไรนะครับ
เพราะผมดีใจเหรอ
เฮ้ยคุณนี่ดีใจเหรอ
นีโอเขาต้องดีใจกับผมเรื่องรถอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเขามีประวัติกับผมเรื่องรถหลายๆหลายๆอย่างครับ เกี่ยวกับรถ
มีประวัติมา
ใช่เพราะว่าเราเราไปซื้อของราคากันบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราพูดไปซื้อราคาบ่อย
อะไรนีโอ
โอ้คุณรวบรวมสติก่อนคุณนีโอเอ้าคุณโอมตะกี้คุณตั้งปณิธานไว้ว่าคุณจะไม่ด่าเขานี่นี่คุณกำลังเริ่มแล้วนะคุณกำลังเริ่มแล้ว
ยังไม่ได้ด่าครับ ยังไม่ได้ด่า ไม่มีเจตนาด้วย
พี่ พี่เป็นคนผิดสัจจะ
<laughs> ไม่มีอะไรมั้งคุณโอมคุณต้องโชว์
นี่ผมอยู่กองทีสิทธิ์ผมอยู่กองทีสิทธิ์เนี่ย
ให้ให้
มีความผิดเหรอ
พี่พี่ไปทำอะไรอ่ะพี่ไปทำอะไรไป
อืม
อ๋อมาช่วยเพื่อนทำงานครับ แล้วเป็นนักแสดง
นี่ อุ้ย
โอ้โห
นี่นี่คนอย่างคนอย่างพี่นี่ช่วยเขาทำงานด้วย
ใช่
สมแล้วที่เป็นน้องน้องรักสมแล้วที่เป็นพี่ชายที่รักของผม
มันเป็นมันเป็นงานกลุ่ม มันเป็นงานกลุ่ม
อ๋อมันเป็นงานกลุ่มเขามีความรับผิดชอบใครจะเหมือนนีโอล่ะฮะ
ใช่ จริงครับ
ล่าสุดจะทำโอ้โหผมไม่อยาก
แต่นีโอเขาก็ทำทำนีโอเขาก็ทำงานดีนะทำเขาก็ทำงานดี
อย่าเมาเลย เขาก็ทำงานดีใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่ เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วไปถ่ายต่อแล้ว
โอเคโชคดีนะครับพวก
ไปแล้ว
ว่าจะถามว่าอะไรให้อีกหนึ่งคำถาม
ไปแล้วเหมือนกันนะ
อ่ะให้หนึ่งคำถามอ่ะใครจะถามเหรอ
ไม่ครูจะพูดอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ผมจะไม่ได้พูด
อ๋อ โอเค
ไป รูป
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณคุณโอมแป๊บหนึ่งใจเย็นนะเฮ้ย
เอาสวัสดีครับพี่เอิร์ธ
ดีเอิร์ธ
เฮ้ย
ดีเอิร์ธเนี่ย
เฮ้ย ตกใจเลยนึกว่ามัดผม
เอ้ยทำไมทำผมอย่างนั้นนะดีเอิร์ธอ่ะ
เดี๋ยวเอาความจริงป่ะเอาแบบความจริงหรือว่าเอาตอบสื่อเอาความจริงหรือตอบ
เอาตอบสื่อ
ตอบสื่อก่อนหรอคือดิเอิร์ธต้องการที่จะแปลงตัวเองเป็นทรงผมที่ดีขึ้นในปีใหม่
อ่า
อ่ะเอา
ความจริง
คือไม่อาบน้ำ
อ๋อ
<laughs>
ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลก แล้วรู้ไหมว่าทำไมนีโอต้องใส่แมสตลอดเวลา
ทำไมต้องใส่แมสตลอด
ทำไมหรอ
เพราะนีโอไม่แปรงฟันแล้วกลัวกลิ่นมันออกมาในไลฟ์ก็เลยต้องใส่แมสคุย
เรื่องจริงค่ะไม่ได้แปรงฟันมา
อ้าวตะกี้
อย่าโชว์อย่าโชว์ปิดไป
หนูตะกี้
ฟันคุณเหลืองขนาดนั้นคุณอย่าโชว์
ตะกี้พวกคุณบอกว่าจะตอนนี้คุณตีกันแล้วนะ
เอ้าผม ฟันฟันเลี่ยมทองปะคนคน
อะไรนะครับ
คุณบอกว่าคุณ
มึงรวยอ่ะนะ
ตีกันแล้วอ่ะ
ไปไปไปแล้วนะพี่กี
ไม่ไม่เอาแล้วไม่คุยแล้วคุยไม่รู้เรื่อง bye bye
ไปซื้อของกินแล้วนะ
ปังปังบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ดีครับ
เฮ้ยไปแล้วเราคุยกันสองคนเราคุยกันสองคน
เอา <laughs> โคตรเลว ไม่แปลกเลยที่ทำไมคุณโอมเขาจ้องจะด่าคุณตลอดเวลานะฮะ
เราเล่นฉันไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ยผมอยากคุยกับคุณดีเอิร์ธอ่ะ
อ่ะไม่ต้องเห็นหน้าเดี๋ยว
เออ อยาก สวัสดีจ้าดี
สวัสดีครับ
เธอทำไมเธอทำไมไม่ส่งเสียงอะฉันคิดถึงเธออ่ะฉัน
สวัสดี
เธอ เป็นผมทรงใหม่หรือไม่อาบน้ำเธอเล่า ใครอ่ะเอ้ยพี่กวางเธอ ฉันยังไม่ได้หารค่าเค้กแจนเลยจ้า
หนู ฉันจ่ายแล้วฉันจ่ายแล้ว
ฉันยังไม่ค่าเค้กแจนเลยจ้าฉันยังติดอยู่เลยจ้า เอ้ยพีคมากให้เอิร์ธกับนีโอช่วยหารให้หน่อยนะค่าเค้กแจนวันนั้นฉันเซอร์ไพรส์วันเกิดแจนหารค่าเค้ก
ใช่ วันนี้เป็นชาวบางนาชาวบางนามากินข้าว
ชาวบางนา
เธอเดี๋ยวฉันไปไปเอานะ
เธอเธอมาบ้าน เธอมาบ้าน theearth มั่งสิ
อันนี้ไงเดี๋ยวฉันจะไปบ้าน theearth เลย
โควิดปะเนี่ย
ไปกับพวกเธอ
โควิด
อู้เพิ่งตรวจจำเมื่อเช้าจ้าหนู
อ๋อโอเคฉันเชื่อใจเธอเพราะฉันจะไปเรียนกับเธอ
ใช่เธอมาเธอนัดมาที่ฉันคิดถึงแล้ววันเมื่อวานคุณหลุยเขานัดมาแล้ววันนี้คุณดิวเขานัดมา
ต่อไปนิวไปไปพร้อม theearth เธอต้องเรียนพูดอีกเยอะช่วงเนี้ย เพราะรู้สึกว่าปี
เมื่อวานคุณคุณซีทวินันเขาก็มานะคุณซีที่เป็นดาวอ่ะปาร์ตี้หมูกระทะ
อ๋อ ผมผมรักเขานะพี่ซีอ่ะ
คุณรักทุกคนเขารักคุณหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
เขาเป็นไอดอลของผม
เขาเป็นไอดอลเขาเป็น
He is idol ไอดอล โอเคฉันไปจริงแล้ว
เธอไปกินข้าวเถอะ
ฉันไปจริงแล้วบ๊ายบาย
เธอไปกิน ใจบ๊ายบายเธอบ๊ายบายเดี๋ยวคุยกันจ้า อาล่ะ เขาก็ได้ไปกันทั้งหมด